I will soothe this turmoil
กด F F ห้าหยุด
with fire if I must.
นี่อ่ะ
เอ้ย F แปดเหมือนเดิม
ผู้ใดเก็บระเบิดวะ อ๋อ ไปทางใด A บ่ A บ่ A บ่ระเบิดไป A เด้
มันมาของ เอาระเบิดไปเองไปเอง เอาระเบิดกลับมา
เอ้า
พุ่งอยู่เบิดเลย
มันบ่ให้แบบเขาอันนี้ก่อนบอกกดปุ๊บพุ่งเลยเหรอ
เออกดปุ๊บพุ่งเลย <laughs> มันอยู่บีมาเอมาเอ
กดปุ๊บพุ่งปั๊บ กดปั๊บพุ่งปุ๊บ เอ้าบ่วางด้วย
เอาระเบิดบัดวาง
เก็บหายเหี้ยง
No charges left. No charges left.
เอาแล้วพุ่ง ได้ที่เดียวเหรอ
อืม มึงต้องซื้อไม้ตาเนี่ย
อ้าว
Enemy kill.
แตกเกินมึงอะ
แต่เขียงกูยิงได้ โหยางสะดังเลยเนาะ เอาละวะ เอาละวะ และนี้เดี๋ยวปืนเสีย
Remember, stay out of the fire.
เมนบอ
Super high level tactic. Remember that, yeah?
เอ้ยได้แล้วเว้ย <laughs> เดี๋ยว
หืม ได้ระเบิดแล้วนะ
ให้มันรู้ว่าปืนอะไร
นอกจากไหน
ลูกซอง
มาเดี๋ยว
เฮ้ย มีคลิกขวาด้วย
ระเบิดไปเองแล้ว
อ๋อ คลิกขวามาที่จออยู่จุดเดียว อ้าว ไป A ก็ไป A ดิ
มาแล้วมาแล้ว
แป๊บ ตอบไลน์แป๊บนึง
โอ้ผู้ใดย่างสะดังเด้อ
Our spike carrier is killed.
อ้าว บักได้สแกนโดนกู
Get out of here. I have the spike.
Stay down.
One enemy remaining.
<laughs> อยู่อยู่จุดวางอยู่จุดวาง มูกูบ่มีกระสุน
กำลังไปกำลังไป
เอ้ยเขาดิกูบ่มีกระสุนกูมีนัดเดียว
แล้วกูเข้าให้ อ่าลิกกี้มันได้ได้ชิ้นกันอย่างเงี้ยปัดเลยเนาะ อ่าได้แล้วอ่ะ ไปเกมระเบิดดิ
ไอ้นี่คืออย่างวะ
บักโดง
อ่าอ่าเสือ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 ลองลอง
Blocking sight.
ตึ้งโอเค อ๋ออันนี้กระโดด
หนักเกิน หนัก
Headshot
Clone killed.
โอ้ยเดี๋ยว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  Headshot เอาบอแมน หลัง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 กล้อง
หลังหลังหลังข้างหลังข้างหลัง
หลังกล้องหลังกล้อง
One enemy remaining. Flawless.
ไม่ได้กินกูดอกโด
Wow.
What do they think this is? A backyard scrimmage?
อีกแล้วสิมึงเอาระเบิดไปอีกแล้วดิ กูไม่ได้ยินเสียงโดงมึงปิดไหมมัน
เออ โดงโดงฮัลโหล ฮัลโหลดิกกี้ มันได้ยินเสียงเขา
เออมันได้ยินเสียงเนาะ
เออ
เฮ้ยยุกี้
Do it again.
เฮ้ยกูต้องเรียน snipe แล้วล่ะเกมนี้ เกมต่อไปว่าผิด เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ยูบียูบียูบี ยูบี
One enemy remaining.
ช้าไปหนู
Continue to overwhelm them.
กูมาละ เฮ้ยผู้ใดเล่นสผู้ใดเล่น snipe วะ โด
วางบีวางบี
Many enemies spotted.
วางบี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 วาง
ผู้ใดถือระเบิดอ่ะ
Get out of my way!
โอเค
Planted.
Enemy spotted.
โอ้ไม่มีระยะ
อ้อมอ้อมไปตัวนึง
มันเหลือตั้งหลายคนว่าเขาวะ
จ้า
หนีแล้วเด้อ เกมเวลามันเร็วโพดไอ้เหี้ย มันน่าจะกะบ่ทันมั้ง
เฉยซื้อพิษปืน
Reloading.
อ้าวเฮ็ดหยังนี่
ไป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 
ไปใส่
โกโก้โกโก้
เฮ้ย นี่หยังวะนี่ อ้าว อ้าว
One enemy remaining. Thirty seconds left.
อยู่อยู่นี่อยู่นี่หลังกูหลังกู
Enemy spotted.
Flawless.
Damn right we're crushing it!
<laughs> บ่ ได้ยิงเลยสองเกมนี่
กูบ่ได้ที่ระบบโดดนี่ก็
เอ้ยอันติตัวนี้คืออย่างว่าเด็
ไม่เอาระเบิดไปมึงมาเตือน
กูเหรอจากแล้ว เออเป็นน้องกู
เออ มึงเอาระเบิดไป
ไปเอดีกว่าไปเอดีกว่า
ไปเอง โอเค
Joke's over! You're dead!
น้ำน้ำแข็งใคร
น้ำแข็งโม
น้ำแข็งเพื่อน มีเหรอ ทำไมมันปาไป
จะเคียงแวงสั่นละปากกาเนี่ย
มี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 
ก็ยังกูได้ยิน
ดูกูสโมกให้แล้วกูสโมกเตรียมไป
เอ้ยกดผิดคิว
Blocking sight. Blocking sight.
กดมั่วเลยสัตว์ X คืออย่างวะ X คืออย่างวะ
เก็บเครื่องตี
Enemy. Watch this.
อ๋อดาวกระจาย มาดิวะ อ้าว
ไอ้เหี้ยข้าง บนข้างบนข้างบน
One enemy remaining.
สวยข้างบนเนี่ยมุมนี้มุมนี้มุมนี้
Thirty seconds left.
Spike planted.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Last player standing.
โอ้ย
มุมนี้เลยเออ
เออ มาไหมมาไหม
<laughs> ไอ้เหี้ยกูระเบิดทัน
Thrifty.
Ruin their day.
สองร้อยเอาสโมกอือหือ
Nowhere to run!
Yikes.
ช้าไปธนูอ่ะมันช้าช้า
Spike planted.
ไอ้เหี้ยสี่คนไม่เข้า ชาร์จอีกแล้ว
No charges left. Ooh.
สามสาม
ข้างบนข้างบนข้างบนคนนึง
Huh.
<laughs> อีกแล้วเหรอโด
อยู่บนโดง
อีกแล้วเหรอ
<laughs> ทำลายงู
This is fun. Let's keep it going.
บักโดมันคือเงียบวะกูปิดเสียงมัน
Reloading.
สามตัวมากเลยกูไม่ได้ปิด
เหรอ บ้าไอ้มันตีหนึ่งเหรอ
เออได้ยินไปได้ยินกูบ่ได้ยินกูบ่
ฮัลโหล
I'm gonna burn you up, Phoenix.
เออได้ยินกูไหม
ได้ยินกูบ่
เออได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้ว
ได้ยินพวกมึงเออ
มึงเป็นที่อะไรมึงเงียบตั้งนานเนี่ยมึงตั้งใจเล่นเหรอ
ไม่พูดแต่ว่ามึงไม่ได้ยินกู
เออไม่ได้ยินเลยนึกว่าปิดใหม่
Spotted. Out of here.
อ้าวมีกับบอก
กูก็เพิ่งเห็น
เกมเร็วอ่ะมันสิเล่นเกมเร็วอ่ะ
เดี๋ยวกูชิ่งให้เดี๋ยวกูชิ่งปืนไป
เจ็ดที่ มีอีกตัวมีอีกตัว
One enemy remaining. Flawless.
โอ้โห
Ah, now that was
เอาพี่น้องไปเอากันถูกฟังกู ตังเดี๋ยวรอยเดี๋ยว ดีแล้วเหรอ
แตกแล้วบีกับบีด้วย
อันนี้เอนี่ว่ะไปบี
หาขวามึงเอ้ย
หนามึงโดก
แต่ยิงไม่โดนว่ะ
Prepare for hellfire!
เอาเลยเฮียระเบิดอ่ะ
ฟังเลย
Spike planted. No charges left.
ซ้ายซ้ายซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย อ้าวไม่ถูกว่ะ
เออ
มันไม่เล่นกันวะ
ซ้าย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 
มาโพสสไกเลย
ทำไมมันไม่บวกกันวะ
มันไม่กล้าเข้า
มันอยู่เอเนี่ยไอ้เหี้ยดูดิ
เออ เป็นดักแต่เอครับเราก็เขอแต่บี
เราเราวางบีก็ไม่มานะ
อืม
เอไปกูมันเลย
หาจัดไป
มาเถอะ
บวก
ยังไม่ได้ซื้อ skill ที่อะไรมาเลย
Together.
จะลองค้น skill มันต้องวางมุมมุมว่ะ
ทำกูไม่
There.
เออกูก็บอกไอ้แสงอ่ะมันต้องเข้ามุมมอง
อ๋อ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
พอกูมาเอมันก็ไปบี
เออ
อะไรกันคะ
อะไรกันครับเนี่ย กูขึ้นอีกได้ปะ
Spike planted.
เอา เออเอาดีวะ เออเอาดี
สองตัวสองตัวตรงกู
เอ้ยไม่ต้องรีบ ทานดอกมันมาไม่ทานดอก
See multiple enemies.
โอ้เพื่อนกูสเปรย์ยับเลย
Here.
เสียดายปืนแล่นหนีได้ปะ
มาแล้ว
One enemy remaining.
มันไม่สลับวะ
Round in the half.
We cannot keep our goods after this.
สลับเราเราเล่นตั้งรับมาก่อนในเรียน
Spend all.
หรอ
เออ
อยู่วางระเบิดตั้งแต่แรกเลยนะมึง
<laughs>
อ้าวใช่เหรอ
เออรู้สึกเหมือนจะเก็บ
เออ
เติ้ลซื้อปืนให้หน่อยไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลซื้อปืนให้หน่อย
ระเบิด เอาปืนยัง
เอาปืน แถวสามอ่ะรองสุดท้าย
แถวสามล็อกสุดท้ายคืออย่างวะเอาซื้อปืนมาดิ
อ่า
ตัวยังน้ำหนัก
ไอ้แพนทอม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 
อ่าแพน เอาเอาซื้อประทัน
รู้รู้แล้ว เปลี่ยนปืนพก
<laughs> มามาตามมาตามมาเดี๋ยวกูหาให้ปืนนะ กูว่ามันอยู่เอวันเดียว
วางไม่คือ อีลา ดีดี
ไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ย
ใช่นี่
มันอยู่ตรงข้างหน้าเลยนู่นน่ะเออเลยตรงนั้นนั่นละ
เดี๋ยวมึงเจอกู
Your duty is not over.
เอ้ย อ้าวชุบอ้าวชุบไอ้สัตว์ของแท้วะ
Cool.
อ้าวบ่อยู่แล้ว
ถ้ามันไปใส่ละ วางเดี๋ยวเพื่อไหร่ถือระเบิด
Spike planted. Enemy spotted.
โอ้สไนด์ซะเลย
ตัวในสองตัวตัวในสองตัว
What's this?
ไปไหนวะ
ได้ปืนแล้วกูได้ปืนแล้ว
ขาเลย
กูเสียดาย
เปิดเลยสองตัว
skill ได้นี่
One enemy remaining.
มัน หนีมันหนีมันหนี
Switching sides.
Our path. It
ดีๆเขามา
is righteous.
โอ้ตัง
ตั้งรับแล้ว ไอ้สามสองสุดท้าย
หมดว่ะ
โอ้โหไม่เล่นแต่เกม
ตังไม่หมดนี่หว่า ต้องรับเหรอ
รอตั้งรับรอ เป็นขึ้นมาเยอะ เอาไปบีเหรอเอาไปบี
บ่มี skill อะ
มาแล้วมาแล้ว
มาบีใช่ไหม
เออ
มั่นใจ ทำไมมันเงียบแท้
เออ ยินเสียงจากฝั่งกูเนี่ย
เสียงเพื่อนหรือเปล่า
มึงก็อยู่
อยู่เอและไอ้เหี้ย
กูวางสไลด์เหี้ยโดนปะนี่
อยู่เอเออยู่เออยู่เอ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
Spike planted.
เอเนี่ยระเบิดลงเอเนี่ย
วางเอแต่ดันบี เด้
Multiple enemies.
Stay down.
One enemy remaining.
เออไอ้เหี้ยยุระเบิด
Not the boom you hoped for.
เลืออาชีพเลย
ไม่จำเป็น
เบิดหน้าตาเลยแม้สุดท้ายแล้ว
เป็นหน้าตัก อันใดแพงสุดอันใดแพงสุด
ซื้อไปเลย
บ่มีตังค์
โอเวอร์ออโอเวอร์ออ
เอ้ย อ้าวปืนเสีย ตามนั้นปืนนี่ก็ได้ ไปดัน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 เลยเดีย
เอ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 
โอ้โหเต็มเลยเฮีย
โอ้ยสัตว์เอ้ย มายิงไกลเหรอ
Bye.
Three. Spike planted.
โอ้ย
ที่วางบี
เอา
ยางสะดังเลยบักฮัน เอามา
One enemy remaining.
เอ้ยเอาดีว่าลั่น
กู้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 ข้างในข้างในข้างใน
<laughs>
Defenders win.
เหี้ยไม่เห็นอะไรเลยวะ